สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนดั้มซิ่ง มาดูการทำงานของ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ ขีดเก้า
บอลยังไหมบอล
เบิร์ดมันเอาไม่ได้ดอกยามันรถหนักมันโจม
ผมเนี่ยเหรอ
เพราะว่าถึงว่าจะแค่แต่คนเขานี่มันว่า
ดูการทำงานครับ ก็เป็นรถขุดอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครที่จะเล่นรถขุดเนาะ ก็เป็นรถทางเลือกเนาะ ก็รถใส่ดินก่อนครับ ดูกันครับผมจะออกได้ไหม ดินก็ เปียกอยู่ครับ เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จนะ ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ดิน สบายครับสบาย รถผมมันแรงอยู่แล้ว ต้องจอดรอในหน้าก่อนครับ ไปพร้อมกัน ไป มาดูคันนี้จะ ออกมาได้ไหมครับ ฉายาสีหาเหตุครับ คันนี้พ่อผมขับเองครับรถหกล้อ ขาจวดในทีมงาน ไปแล้วครับ โอ้ ทางเริ่มยุบยุบแล้วครับ มาดูคันนี้บ้างครับจะจะแรงหรือไม่รถ ล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า เปิดฤดูกาล แรกครับ ดูกันต่อครับ รถใครจะรั่วหรือไม่รั่ว
มาแม่บ่นั่น เนี่ยมาลงมาเนี่ย
จัก คันนี้บริษัทส้มโอครับ ดูว่าจะมาได้หรือเปล่า โอ้โห แรงอยู่ครับ แรงใช้ได้ ล็อกกี้ในตำนาน รอดครับ อย่างหัวบ่นั่นหัวบ่ บ่หัวหน้า ตอนนี้เด็กก้าเครื่อง สองร้อยยี่สิบห้าครับสองร้อยยี่สิบห้าแรงม้า ผมก็ไม่รู้รหัสเครื่องอะไรเนาะ ดูครับ จะออกได้ไหม คือมาสวยแต่น้อย อ๋อมืออาจจะไม่นิ่งครับมือกล้องเนาะ ผมว่าวิ่งหลายๆเที่ยวก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับถนน ในหน้าสั่งงานครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา โดยประมาณสามโมงครึ่งครับ ทีมงานเราก็ รถไม่ได้แต่งครับ ก็ออก ก็เห็นออก มาแล้วครับเดก้า โอ้ นี่วิ่งออกไปสามเที่ยวครับ ทางเริ่มยุบแล้วครับน่วมแล้วถนน อีกประมาณคนละรอบก็น่าจะรู้เรื่องครับ ก็ เกี่ยวข้าวเพิ่งตรงนี้เกี่ยวข้าวไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ดินก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ครับ เปิดฤดูกาลก็อย่างนี้แหละครับ ทางก็ น่วมนิดหน่อยครับเป็นเรื่องธรรมดา ของรถดินเนาะ ผมก็อาจจะพูดลาว คนไทยบ้างนะ
ซะปอนซะ
คันนี้เป็นล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ